สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูอ้อมนะคะ วันนี้คุณครูอ้อมมีหน่วยใบงานคือหน่วยหนูน้อยพอเพียงนะคะ จะเป็นใบงานรูปกระปุกออมสินหมูนะคะ กระปุกออมสินหมู ให้เด็กๆเตรียมอุปกรณ์นะคะ คือ สีค่ะ สีไม้หรือสีเทียนนะคะ ที่เราจะนำมาฝนกันนะคะ อุปกรณ์ต่อไปคือเหรียญนะคะเหรียญนี้คือเด็กๆหาได้ตามที่บ้านเด็กๆเลยนะคะ ก็คือจะเป็นเหรียญบาท เหรียญ2บาท เหรียญ5บาท หรือเหรียญ10ก็ได้นะคะ ให้เด็กๆดูเหรียญนะคะ เราก็จะมีอุปกรณ์ในการฝนสีนะคะ เราเอาสีมาฝนเหรียญ เราไปพบกับขั้นตอนการฝนสีได้เลยค่ะ ค่ะเด็กๆ วันนี้เราก็มาดูกับรูป กระปุกนะคะ กระปุกหมูออมสินนะคะ ดูซิว่าคุณครูจะมาสอนให้เด็กๆทำอะไร วันนี้คุณครูจะสอนให้เด็กๆมาฝนสีนะคะ จากเหรียญคุณครูมีเหรียญนะคะ เด็กๆดูที่บ้านนะคะ ว่าเด็กๆมีเหรียญอะไรบ้าง คุณครูมีเหรียญบาท มีเหรียญ2บาท มีเหรียญ5บาท แล้วก็มีเหรียญ10บาทนะคะ คุณครูหาเหรียญมาได้4เหรียญนะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาฝนสี เดี๋ยวคุณครูเลือกเอา เหรียญบาทก่อน นะคะ เอาเหรียญนะคะ ใส่ ใต้กระดาษนะคะ แล้ว กดให้แน่นนะคะ เพื่อป้องกันการขยับคุณครูให้เด็กๆเลือกสีที่เด็กๆชอบคุณครูชอบสีแดงเด็กๆตามใจเด็กๆนะคะ คุณครูก็หยิบแล้วให้เราเอามือคลำๆดูนะคะว่าเหรียญอยู่ตรงไหนนะคะคุณครูคลำเจอแล้วเหรียญอยู่ตรงนี้ คุณครูก็จะเริ่มฝนนะคะ เด็กๆสามารถใช้สีไม้หรือสีเทียนก็ได้ที่จะฝนคุณครูเจอเหรียญแล้วเป็นยังไงคะ ขึ้นมาแล้วนะคะ รอยขึ้นมาแล้ว เหรียญอะไรคะเนี่ย เหรียญบาท เหรียญ1บาท จับไปนะคะ ให้แน่นๆ อย่าให้ขยับนะคะ ค่อยๆฝนลงไป เสร็จแล้วคุณครูได้1เหรียญแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูจะใช้เหรียญเลือกเหรียญ10นะคะ คุณครูเอาสีอะไรดีเอ่ย สีม่วงสีม่วง เด็กๆเลือกด้านไหนก็ได้นะคะ เลือกด้านที่เป็น รูปพระเจ้าอยู่หัว หรือว่ารูปที่เป็น อันนี้นะคะ อีกฝั่งหนึ่งคุณครู วางแล้ว แล้วก็จับไว้ว่าอยู่ตรงไหนตำแหน่งจับให้แน่นนะคะ อย่าให้เหรียญขยับ แล้วก็ฝนลงไป ค่อยๆฝนนะคะ ฝนเหรียญ ให้เด็กๆฝน ตามใจเด็กๆเลยนะคะว่าต้องการให้เหรียญ อยู่ในกระปุกของเด็กๆเนี่ย จะมีเยอะหรือมีน้อยเหรียญคุณครูก็ฝน เด็กๆฝนตามได้เลยนะคะ เสร็จแล้ว จากนั้นให้เด็กๆเมื่อเด็กๆฝนสีเสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีกระปุกออมสินด้วยนะคะ หลังจากที่คุณครูนำเหรียญมาฝนสีเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณครูก็จะได้ผลงานนะคะ ผลงานตามรูปนี้เลยค่ะ เป็นยังไงคะ รูปหมูสีชมพู เด็กสวยไหมคะเด็กๆเด็กๆอย่าลืมนะคะเมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆก็ถ่ายรูปส่งมาอวดคุณครูด้วยนะคะ ว่ากระปุกออมสินของเด็กๆหน้าตาเป็นยังไงบ้าง วันนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ